สวัสดีครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์เสริมเครื่องตัดหญ้ามาแนะนำอีกนะครับหนึ่งตัวก็คือ ตะแกรงโกยติดหัวเครื่องตัดหญ้าครับ ตัวช่วยในการตัดหญ้าของเราให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับในราคา 160 บาท ถือว่าร้านนี้ผมก็ดูอยู่ที่หลายร้านนะครับ แต่ว่าตัวนี้การออกแบบนี่ถือว่าออกแบบดีน้ำหนักเบาแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ราคาถูกที่สุดนะครับ การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ แค่มันมีน็อตเบอร์ 10 นะครับ2ตัวใช้ขันที่แกนเครื่องตัดหญ้าก็จะมีร่องให้เข้ากับหัวเกียร์ให้นะครับ ก็ขันให้แน่น แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ การใช้งานก็เดี๋ยวเราไปทดสอบใช้งานจริงกันที่แปลงหญ้าไนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันออกแบบมาสำหรับโกยหญ้าสูงนะครับ การตัดหญ้าไนนี่น่าจะเหมาะสมนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราได้ไปตัดทดสอบใช้งานจริงนะครับ ก็มันช่วยประหยัดเวลาในการกวาดนะครับ เวลาเราตัดไปด้วยมันกวาดให้เราไปด้วยนะครับ กองกันเป็นแถวเวลาเราใช้ส้อมตักเสียบหญ้านะครับก็ทำให้มันเก็บงานเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับ ราคาประหยัดด้วยครับ160 บาท ถูกกว่าร้านอื่นแล้วนะครับ ตัวนี้แล้วก็ออกแบบมาดีปลอดภัยนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ลองสั่งซื้อได้นะครับ ตามผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ ก็สนใจคนที่ยังไม่มีนะครับ ก็หาซื้ออยู่ครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับทำให้งานเราทำงานเร็วนะครับ ก็สะดวกสบายรวดเร็วครับ งานเราก็เสร็จเร็ว ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ ก็มาแนะนำวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ